ครับพี่น้อง นอกจากแปลงอันเช่าแล้วก็เหลือป่านี่แหละครับนี่ นี่ก็มาขึงลวดแล้วไปอาทิตย์ก่อนนั้นครับนี่ ขึงลวดกันป่ามันเขาเอาไว้ครับเดี๋ยวทีมงานจะเข้าไปกินมันเขา เสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอยู่ในป่านี่นะครับนี่ ลงไปนี่ก็เป็นคลองแล้วครับ ประคามคลองไปก็เป็น ไอ้ขึ้นคอกแล้วครับเขาคอกละ ได้เห็นแดงๆตรงนี้แหละครับนี่ ที่ขามคลองไปก็ถึงอัน เดินเลี่ยงใต้คอกแพะนั่นนะครับ เข้ามาในป่านี่ก็มีใบไม้แล้วครับพี่น้อง มีกระถินแต่ก็ไม่หลายครับส่วนมากเป็นใบไม้เป็นเครือ แล้วก็หน่วยไม้ครับ อันนี้ก็ขึงลวดไว้แต่ปีกายนี่ครับตรงนี้ หญ้าขึ้นคุมหมดแล้วครับ ยังไม่ได้มาตัดออกเลยครับนี่ ต้องตัดออกครับไฟได้เดินสะดวก หัวจุ่มกันอยู่นี่ก็ไม่ใช่อะไรแล้วครับพี่น้อง หากินหน่วยคนท้าครับ เดี๋ยวพาไปดูครับ นี่ครับหน่วยคนท้าลูกคนท้าครับ ใบเขาก็กินครับแต่ว่ายามนี่เขาเป็นหน่วยครับนี่เป็นลูก กินหน่วยลนครับหน่วยร่วงหน่วยลน นี่ครับ ของชอบเขาแล้วครับนี่ ครับลูกคนทา ยามนี่ก็เป็นลูกเต็มต้นเลยครับนั่น นี่ครับ ครับหากินหน่วยคนท้าครับ นี่ครับ อ่ะช่วงช่วง ในป่านี่ก็มีนี่ครับ ต้นกระดูกอึ่งครับ นี่แพะเขาก็กินครับนี่ ส่วนมากจะเป็นป่าครับเป็นหน่วยไม้ ก็ใบไม้ครับหญ้าไม่ค่อยมีแล้วครับนี่นี่ ว่าลมแดดส่องไม่ถึงครับ เลยไม่มีหญ้าเกิดครับ ก็มีแต่พุ่มคนท้านี่แหละครับนี่ นี่ครับ ลูกเต็มต้นเลยครับนั่น กำลังร่วงครับ นี่ไม่ได้เข้ามากินหลายวันแล้วครับนี่ ร่วงหลายละ ไปเลี้ยงกันแปลงเช่าอยู่ครับวันนี้เลยพามาทั้งนี้ พอหมดแล้วก็เตรียมย้ายหนีเตรียมไปแล้วครับ กระจายกันไปถึงนู้นแล้วครับนั่น เดี๋ยวตามดูเขาก่อนครับ ครับพี่น้อง ทะลุป่ามากันมันจะมาถึงทางถึงป่าอ้อยเขาเนี่ยครับนี่ ครับป่าอ้อยเขา แต่ก่อนก็ปีกายปีก่อนก็เคยเช่าเลี้ยงอยู่ครับแต่ปีนี้เจ้าของก็ปลูกอ้อยละ ครับ ตรงนู้นก็ไปไม่ได้แล้วครับนู่นเนินตรงนู้น เขาเช่าแล้วครับเจ้าของป่าอ้อยป่านี่เขาเช่าครับนี่ ครับคอกแพะเขาก็อยู่นี่ครับนี่อยู่ตรงนี้ครับคอกแพะเขา นี่ก็ต้องมาขึงลวดอ้อมเอาไว้ครับนี่อ้อมป่าเอาไว้ มันลุยป่าอ้อยเขาแท้แล้วครับ ต้นกระดูกอึ่งครับต้นเพียฟาน กำลังแตกใบอ่อนเลยครับนี่ ในป่าก็จะมีอาหารประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ครับ ไปอีกหน่อยเดี๋ยวตรงนี้ก็เป็นป่าอ้อยเขาแล้วครับนี่ครับ เป็นคลองครับแล้วก็เป็นป่าอ้อยเขา ก็ขึงลวดอ้อมไว้คือกันแล้วครับ เดี๋ยวจะเข้าลุยป่าอ้อยเขาครับ อ้อยเขาใหญ่เพียงอกเพียงเอวแล้วครับแพะไม่กินแล้วครับแต่ว่าเขาไปโคมอ้อยเขาหัก หากินยาในป่าอ้อยครับแล้วก็ทำอ้อยเขาหัก กลัวเขาจะว่าครับเลยต้องขึงลวดอ้อมมาไว้ นี่นี่ก็มีแต่ต้นไม้ครับนี่ กินไม่ได้แล้วครับต้นมะเขือ ต้นตะโก มีป่ายาแค่มุมนี่หน่อยนึงนะครับ กับตรงคลองตรงนู้น กับริมคลองครับ นี่พอมาสุดกับเตรียมไปกันแล้วครับนี่ เหลือไม่กี่ตัวแล้วครับนี่ ไปกันหมดละ วิ่งสำรวจทั่วป่าครับ สุมนี่กินอยู่นี่ครับ แต่ฝูงใหญ่หายหมดแล้วครับ นี่ครับพี่น้องต้นอีแปะครับ ลูกขลุ่นเต็มดินเลยครับนี่ ของชอบทีมงานเลยละครับ อืมครับ มาจุดนี้จุดเดียวอิ่มเลยครับนี่หล่นเต็มดินเลยครับ นี่ครับลูกอีแปะ ลูกเล็กๆน้อยๆทำนี่แหละครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ อืม นี่ครับ ของชอบเขาเลยละครับนี่ กำลังหล่นกำลังล่วงครับ อันหลงฝูงนี่ตามหาไม่ยากครับไปตามหาตามต้นไม้นี่นะครับ ต้นอีเปะนี่ไม่ก็ต้นพุ่มขนท้าครับ หัวจุ่มกันอยู่นั่นแหละครับ ฟังเสียงกินครับ นี่ยังมากันไม่หมดครับนี่ นี่ครับ หล่นเต็มดินเลยครับนี่ เอาเอาเอา สูบนั่นยังอยู่ในป่าอยู่เลยครับยังไม่ทันออกมา ครับพี่น้อง พากันไปแล้วครับนั่น หมดแล้วครับเกลี้ยงตับ ลูกอีเปะหล่นเต็มดินเมื่อกี้นี่ครับ หายหมดเลยครับ อืมครับ ไม่เหลือเลยครับเบิด เดี๋ยวรอเขาล่วงใหม่ครับ ยังเต็มกิ่งเต็มก้านอยู่เลยครับโอ้มองไม่เห็นครับ ลูกเขายังเต็มอยู่เลยครับ เดี๋ยวก็หล่นลงมาเรื่อยครับถ้าถ้ามีลมให้หล่นดี ถ้าไม่รู้ตัวนี้แปะน้อยครับพี่น้อง นี่ครับต้นน้อยๆนี่ครับนี่นี่ครับต้นน้อยเขา นี่ครับใบเขา จริงเขาใบใหญ่ครับแต่ว่าโดนทีมงานเล็มมาไว้เรื่อยครับเลยใบน้อยครับนี่ครับ ใบน้อยๆ นี่อีกต้นนึงครับต้นน้อย นี่ครับ ใบเขา ต้นนี้แปะ หรือบางคนเขาเรียกหมากเล็กหมากน้อยนั่นนะครับ ต้นมั่งคั่งนั่นนะครับ นี่ก็มีครับต้นน้อยๆนี่ นี่ครับ นี่ครับต้นน้อย ก็ลอยทีมงานมันเล็มมาไว้กันใบเหียนมาแล้วครับนี่หายมาแล้ว นี่ก็ต้นน้อยต้นนึงครับนี่ ถ้าจะหาต้นน้อยๆแบบนี้หาไม่ยากครับ ต้นนี้แปะอยู่ตรงไหนลูกก็อยู่ตรงนั้นแหละครับ นี่ครับ ใบเหลี่ยมเป็นมันเลยครับนี่ โคนเขาอะ ไปครับพี่น้องเดี๋ยวเขาจะเตลิดครับ ครับต้นนี้แป้นก็เป็นต้นไม้ไม้เนื้อแข็งครับนี่ นี่ครับต้นเขาต้นใหญ่เขา นี่ครับผิวเขา นี่ครับใบจริงๆเขาก็จะประมาณนี้แหละครับ ใบจริงเขา อืม ครับ นี่ครับ แต่ต้นน้อยๆเมื่อกี้โดนทีมงานเล็มครับ ใบก็เลยน้อย เขาชอบขึ้นกันในหลายต้นแบบนี้นะครับเป็นโก คนโคราชก็เลยเรียกต้นแปะครับ ชอบแปะชอบแอบกันอยู่ สุมนี่มาที่หลังครับนี่ไม่ทันเขาดอกนี่เขากินเมื่อแรงออกมา ครับพี่น้อง เขาไปอยู่ในป่ากันแป๊บเดียวครับ ออกมากันหมดแล้วครับนี่ พอกินหน่วยใหม่หมดก็วิ่งออกมาครับ มาเล็มยาเห็นเหียนเหี่ยวเหี่ยวอยู่รอคอกนี่แหละครับนี่ ฝนตกทีนึงก็เว้นไปสี่ห้าวันนั่นครับ พอฝนตกทีนึงยาก็เขียวทีนึง นี่พอฝนเว้นยาก็เริ่มแห้งแล้วครับเริ่มเหี่ยวละ ตายไม่ตายเลยแล้วครับยาตรงนี้